3 31
3 6
3 5.
อีกสาม 3 7.
3 6.
อีกสามยก
3 7.
เดี๋ยวต้อยเอา
3 9 40 41 42 43 44 48.
แตกปลาหมอครับ แตกปลาหมอ นี่คือการฝึกโหด
50.
ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หัดที่3 54นะครับ ฝึกโหดนะครับฝึกโหด ซ่อมวินัยกัน ผมเป็นมือวิดีโอระดับหนึ่ง
57.
อ้าว ไปครับ ไปไงหมวดหลง
หาไม่ไหว
ทำว่า
กินน้ำมันดังซ่าซ่าให้พวกมันมองอ่ะดิ
นี่คือ การแตกปลาหมอครับ
ต้องนะ ที่ว่า เนสลี่
อะไรแล้ว
ใช่เดี๋ยวกินน้ำไหม
เอาหินไปเก็บกองที่เดิมแล้วก็มาเผา บ้านนั่ง
ไปหลงไปไหนอ่ะหลง
เที่ยวเดิม
ไปช่วยกันเดินดูหาหน่อย
เอาหินไปเก็บที่เดิม
หาสี
แล้วก็
ใหญ่มันใหญ่
เอาไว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 
เอาไปทิ้งที่เดิมนะ
ไวไวไว
แม่มาทิ้งตรงนี้โดน
การฝึกโหดนะครับ นี่เป็นหมวดสำลิด ที่บังคับการฝึกของทหารของเรา ทหารพวกนี้ฝึกมาเป็นอย่างดี
ของมันได้ด้วย มองในเรื่องของวินัยทหารมันมี นะ เป็นไรครับพ่อ หรือตามสบายพักทำไม่ได้ นะ มีใครอยากจะเล่นต่อไหม มีไหม
นี่คือจานหลงมือไฮโล
ใครอยากเล่นไฮโลเล่นการพนันหรือจะทำผิดอะไรอีกไหม
ไม่มี
จักช็อตเนี่ย
ไม่ชื่นใจที่ว่า
ถ่ายวิดีโอให้ไปจักช็อตนั่นนะถือไว้ก็ได้ไปมึงไอ้ติดกล้องแล้วมูจะเคลียร์อยู่
ลายเรื่องของ วินัย ก็ขอบคุณเจ้าหนี้ที่รับสารภาพตั้งแต่วันที่เรียน
ถือถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
จริงๆแล้วไม่ต้องมานั่นหรอกมีเพียงแค่
โอ้ยแบบว่า
แสดงตัวว่าผมไม่ทำความผิดครับแค่นี้
เดี๋ยวยิงเข้าไป
ฮะ
เพราะอะไร
เดี๋ยวยิงเข้าไป
โอ้ยยังเหลวสีเขียวยังไม่ได้สีอยู่
ใครไม่มีใครรู้ข้อมูลหมดได้
<laughs> เอา
แต่ก็แกะรอยทหารให้ ไม่ยอมจ่ายให้ลูกค้านั่นเอง มันก็เลยมีที่มาทหารเล่นการพนัน
ผู้ถ่ายมึงไอ้ถือกล้องอยู่
พยานบุคคล หาไม่กล้าไอ้กล้าไม่บอก
เดี๋ยวจะมาถือเขาฮีกล้องเขาสีแตก
หาไม่อาไม่อาไม่บอก ก็ต้องหาเองแล้วก็หาได้ แต่รายชื่อมันได้ไม่ครบนั่นเอง นะ
โอ้เห็ดแม่ฮี
หมดมีเวลาให้
บ่ได้สูบยาเลยนี่
ของควร ช่วยกัน เราภาพเห็นยังว่ามันยัง มันตกอยู่ตรงนี้
เอา